ก่อนมาเจอครูโทนี่เป็นอารมณ์นี้ไหมผมถามตรงๆครูดอกไม้
ไม่สนใจเลยค่ะไม่สนใจสนใจแค่แบบใน TikTok ใน YouTube แค่นั้น
อืม
จะเข้า TikTok ซะส่วนมากดูที่แบบกดติดตามเขาเขา พูด สอนถาม
สนุกไหมเอาถามตรงว่าใน TikTok เข้าถึงไหมเข้าไปเนี่ยสนุกไหมถามตรงๆแล้วได้ไหม
โน่นนั่นนี่ มันก็พอได้ค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้มารู้ลึกอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้แค่คำพื้นๆธรรมดาแบบสั้นๆประโยคสั้นๆอย่างเงี้ย
เหรอครับ อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมันก็ตามแค่นั้นแล้วก็จำไปโอ้เข้าใจละแต่ตรงนี้มันเป็นเรื่องราวเนาะมันเป็นเรื่องราวมันเป็นความเหน็ดเหนื่อยของเราเป็นการต่อสู้ของพวกเรามันเป็นความหวังของพวกเราเนี่ยแบบนี้มันเห็นทุกอย่างนะครับมันได้ทุกอารมณ์ทั้งอ่านทั้งแปลทั้งลงลึกใส่ชูรสใส่ปลาร้าดูสิใครจะมาสอนใส่ได้ขนาดนี้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
มาล่วงสุกมากสุกน้อยใครจะพาเราพูดขนาดนั้นเอาผมถามตรงๆ จะเอากรอบเอาสดเอามาจากไหนจะเอาเผ็ดเอาอะไรมาจากไหนเอาใครก็จะพาเราพูดเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ขึ้นอยู่กับรสชาติที่โปรดเอาอีกแล้วบัดมันไม่ใช่ง่ายนะการที่เราจะมาแต่งเนี่ยอันนี้ครูโทนี่ก็อาศัยว่า
ค่ะ
ฟังมาเหมือนกันฟัง YouTube ฟังอะไรมาเหมือนกันแล้วเอามาปะติดปะต่อเอามาปะติดปะต่อ ให้มันเหมาะ
วันนี้หนูส่งคลิปไลฟ์สดไปให้เพื่อน ที่หนูคุยอ่ะ
อืม อืม
เขาฟังเขาบอกว่าโหครูเก่งมากเลยครูพูดไทยแต่ว่า ครูเก่งอ่ะสามารถสอนได้ เพราะ
เขาอยู่ส่งไปให้ประเทศไหนเพื่อนประเทศไหนครับ
อังกฤษค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากเลย
ส่งไปใน WhatsApp
ครูโทนี่เนี่ยมันไปทั่วแล้วบางครั้งก็อายเขานะไม่รู้ว่ายังไงแบบเป็นคนไทยนะเราเข้าใจนะไปรู้สึกว่ามันจะไปทั่วโลกแล้วนะคือเขาจะส่งไปให้แบบให้เพื่อนเขาจะส่งไปให้เพื่อนดูอ่ะตลอดเลยนะเขาจะส่งไปอย่างนั้นครูโทนี่เนี่ยก็จะอยู่กับแบบฝรั่งหลากหลายแบบ
ใช่ ค่ะ เขาดีใจเขาดีใจว่าหนูอะ ใช่ค่ะเขาดีใจว่าหนูอ่ะเออ เรียนตั้งใจเรียนแบบ เช้าเย็นเช้าเย็นนี้เขาบอกว่าพรุ่งนี้จะส่งเงินมาให้
โอ้โหสุดยอดมากเลยพรุ่งนี้ส่งเงินมาให้โอ้
ยังไม่เคยเจอหน้ากัน
สุดยอดนะครับดูสิเพราะเขาเห็นความตั้งใจฝรั่งเนี่ยเขาแค่เขาเห็นคุณตั้งใจภาษาเขาคือคุณใส่ใจเขานะเขาไม่ได้แปลว่าคุณชอบภาษาอังกฤษนะเขาถามว่าคุณชอบภาษาเนี่ยแปลว่าคุณใส่ใจเขาคุณใส่ใจฝรั่งเขามองลึกกว่านั้นนะเขามองว่าคุณใส่ใจเขาด้วยนะ คุณใส่ใจเขาคุณ take care เขาคุณให้ความสำคัญเขาด้วยนะ เขามองขนาดนั้นนะแต่เราอาจจะไปแปลไปไม่เข้าใจเขาเห็นไหมเขาให้รางวัลคุณอ่ะเพราะเขาพอใจด้วยนะ
เขาบอกว่าเขา ใช่ เขาบอกว่าเขาดีใจเขาดีใจที่หนูทำเพื่อเขาขนาดนั้นตั้งใจเรียนเพื่อเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละครับมันต้องอารมณ์นั้นอยู่แล้วมันต้องอารมณ์นั้นใช่ไหมคุณยายแอฟอยากร้องไห้ไหมคุณยายแอฟอยากร้องไห้
เขาก็เลยแบบ
ไม่มีกับเขาเลย
คือ เออดูสิดูสิความสุขมันสร้างคนได้ขนาดไหน
ก่อนเข้าเรียนเมื่อกี้ก็โทรมา ใช่ค่ะ
อ่า
ก่อนเข้าเรียนเมื่อกี้โทรมาหนูบอกว่าเดี๋ยวจะเรียนแล้วเนี่ยอีก5 นาทีเขาก็เออให้ส่ง ที่อยู่ส่งอะไรไปให้เพราะพรุ่งนี้เขาจะส่งเงินมาให้
โอ้โหสุดยอดดีแล้วครับ
หนูไม่เคยนะหนูไม่รู้ว่าจะส่ง
สุดยอดอย่าแล้วแต่ละเขาก็พอใจ มันเป็นความพอใจเราก็พอใจ มันไม่ได้ว่ากัน win-win แล้วพอเขาว่ายังไงเขาเอาไปฟังแล้วเขาฟังครูโทนี่ออกไหมตอนครูโทนี่พูดภาษาอังกฤษ
ค่ะ เขาฟังออกเขาบอกว่า ครูเขาฟังที่พูดไทยไม่ออกหรอกแต่ว่าเขาฟัง ที่ครูพูดอังกฤษหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าครูเก่งนะเก่งแบบเก่งมากอ่ะที่สอนแบบสอนคนไทยที่แบบ ไม่ได้รู้เลย
เออสอนคนไม่ได้รู้เออใช่ใช่เอาอย่างนี้แหละ
ใช่ เสียง
สอนคนไม่รู้เนี่ยมันสามารถมาสนุกกับภาษาอังกฤษได้หรือครูชอบตรงนี้แหละอ่ะเออเราอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดหรอกแต่ว่าเราเข้าใจปัญหาไงเพราะครูโทนี่ไม่ได้ไปลอกเลียนใครมาครูโทนี่เริ่มจากไม่ได้แล้วเพื่อนหัวเราะครูโทนี่นี่เพื่อนหัวเราะทั้งแผงเลยนะพูดอะไรมาฝรั่งเขาไม่รู้เรื่องพูดอะไรอ่ะ
ใช่
A B C อย่างนี้ก็ไม่รู้นะ A ไล่ A B C D นี่เขาก็งงกับเรานะ A B อย่างน้อบัตรครูเอาเพื่อนฟิลิปปินส์หัวเราะมาแต่ใส่เนาะ
ABC ยังรู้ ABC ยังรู้ไม่ครบเลย <chuckles>
บอกตรงๆเลยครูโทนี่เป็นอย่างนั้นแต่ครูโทนี่ไม่อายไงบอกเอ้าพอไม่อายแล้วเพื่อนเยอะนะเพื่อนเยอะเพื่อนรักแล้วคุยสนุกเพื่อนก็เลย มาคุยด้วยมันเลยเก่งภาษาอังกฤษเป็นอย่างนั้นเพื่อนรัก นะเพื่อนรักก็มีแต่วันนี้ไลฟ์สดหน่อยไลฟ์สดหน่อยมีแต่มารอให้เราไลฟ์สดไลฟ์เราเนี่ยเขาจะมาอยู่ได้3 ชั่วโมงยังไม่พอนะนั่งอยู่ตรงนี้นั่งในห้องนี้ไลฟ์สด3 ชั่วโมงเอาอีกหน่อยเอาต่ออีกหน่อยโอ้ตายพรุ่งนี้จะไปทำงาน3 ชั่วโมงยังไงไหวอย่างเงี้ยเออไลฟ์สดไลฟ์สด โอ้ตายตาย เลยสนุกนะครับ คุณยายแอดคุณดอกไม้สนุกจริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครูโทนี่เพิ่งเข้าใจอ่ะเพิ่งเข้าใจเอ้า แล้วครูโทนี่เรียนเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นครูนะครูโทนี่เรียนคิดว่าอยากเอาชนะมัน อยากเอาชนะมัน อยากเอาชนะมันพอเรียนแล้วเอ้ามันดีนี่หว่ามันดีก็เลยคุยกับแอดมินเลยว่าแอดมินเราน่าจะช่วยคนไทยนะเพราะว่าครูโทนี่ก็ไปเรียนมาคักอยู่แล้วก็เพื่อนต่างชาติก็ยังมาร่วมกลุ่มกับเราอยู่ครูว่าครูโทนี่จะทำได้อยู่นะเราลองสู้สักตั้งไหมตอนแรกก็บอกว่า3 เดือนแรกไม่ต้องให้เห็นหน้าครูโทนี่นะเพราะครูโทนี่ยังไม่มั่นใจ3 เดือนแรกเปิดเพจไม่เห็นหน้ายังมีคนมาสมัครเรียนนะครับแต่ไม่ใช่ว่าครูโทนี่ไม่เรียนรู้นะครูโทนี่ก็ต้องเรียนรู้นะครับเรียนรู้เหมือนกันโดยเฉพาะเราเป็นครูเขาเราจะหยุดเรียนไม่ได้นะผมก็เรียนไม่ต่างกันกับพวกคุณอ่ะผมก็เรียนไม่ต่างกับพวกคุณแต่ผมก็ต้องเรียนตามสไตล์ของผมอ่ะนะผมก็ต้องเรียนแต่ว่าผมก็จะเน้นไปฟังฝรั่งจริงๆผมจะไม่ได้ว่าฟังแบบคนฝรั่งพูดกับคนไทยผมก็จะไม่ฟังผมก็จะฟังแบบฝรั่งคุยกับฝรั่งจริงๆผมก็จะฟังอย่างเงี้ยแต่ผมจะเอาไม่เอาแบบฝรั่งพูดเพื่อคนไทยอย่างเงี้ยพูดเพื่อสอนเนี่ยผมจะไม่ฟังผมจะฟังแบบฝรั่งจริงๆพูดแบบเหมือนคนไทยพูดกันจริงๆอ่ะเหมือนเราพูดกันอย่างเงี้ย ผมจะฟังแบบเนี้ย ครับ มันก็ได้ประโยชน์นะครับ แต่ว่าฝรั่งชมมาขนาดนั้นครูก็มีกำลังใจอยู่ ขนาดประเทศอังกฤษเขาก็ชมเราเนาะว่าเราแบบเราพูดอังกฤษเข้าใจอยู่ ก็ถือว่า เออเขายังแบบ
ค่ะ
เอาทำไมสำเนียงแย่จังอย่างเงี้ยเขาชมเราต้องปรับตัวเองนะยายแอดสำเนียงทำไมแย่จังฟังไม่รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ยถ้าเขาบอกคุณดอกไม้มาเนี่ยเราต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะเออแบบนี้คือเขาพูดว่าเขาฟังรู้เรื่องใช่ไหมคุณดอกไม้
ใช่ค่ะเขาฟังรู้เรื่องเขาบอกว่าดีมากอ่ะสอนดีมาก
อืม อืมสอนแบบคนไม่รู้เรื่องเหรอเนาะ
เขาก็แค่ถามว่าเออเรียนกับใครเรียนครูผู้หญิงผู้ชายครูต่างชาติหรือว่าครูคนไทยเขาบอกว่าครูคนไทยเป็นผู้ชาย
อืม
แต่เขาก็ไม่เคยหนูก็ไม่เคยส่งให้เขาดูเลยเขาก็ถามแค่ว่าเออวันวันเรียนก็บอกเขาเรียนตอนเย็นก็2 ชั่วโมงบ้างชั่วโมงหนึ่งเช้าตื่นเช้าทุกวันเรียนเขาก็
อืม
เออดีก็ดีใจแล้วเมื่อวานนี้คุยกันเขาก็บอก เขาดีใจว่าหนูเรียนก่อนนอนหนูจะเรียน2 ชั่วโมงเพราะว่าหลังจากเลิกงานจะไม่ได้ค่อยมีเวลา
อืม
จะว่างหลังจากกินข้าวอาบน้ำเสร็จ
อืม
ก่อนนอน
อืม
ก็จะเข้าเลยสองชั่วโมงเนี้ย
อืมสุดยอดสุดยอดมีแบบ
เขาก็ว่าเออเรียนหนัก
มีวินัยมาก อืมเมื่อเช้าลูกศิษย์คนหนึ่งคุณบุ๋มนะเมื่อเช้าคุณบุ๋มอยู่พยัคฆ์อยู่สารคามนะ
แล้วก็เช้าก็ต้องตื่นเช้าทุกวัน
ไม่รู้ว่าคบกันมา11 เดือนฝรั่งจากอังกฤษมาหาแกที่บ้านเลยแค่ชอบบอกว่าแค่ชอบพอมาอยู่แล้วเห็นวัฒนธรรมเราชอบตอนนี้ไปบอกกับญาติเขาเลยว่าผมรักผมรักแล้วนะผมไม่ได้แค่ชอบผมรักแฟนผมแล้วผมรักผมไม่ได้ชอบบอกญาติทุกคนเลยว่าผมจะมาใหม่ว่างั้นมาอยู่2 สัปดาห์เนี่ยมาหาแล้วเมื่อเช้าเนี่ยแฟนก็คุยให้ฟัง แฟนก็คุยให้ฟัง เขาว่าเออ อยู่สารคามนี่แหละอยู่มหาสารคามนะครับเล่าให้ฟังผมก็ได้คุยกับเขาอยู่แล้วทำไมไม่บอกผมก่อนเพิ่นบอกแฟนเพิ่นว่าจะคุยกับคุณครูผมก็ไม่ได้เตรียมตัวก็ไม่ได้กล้าคุยอะไรมากมายฝรั่งประเทศอังกฤษอ่ะเออเขาบอกว่าอย่างเงี้ยเออก็ประมาณนั้นแหละ ก็เลยคุยกันวันเมื่อวานเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขากลับแล้วเขามาอยู่2 สัปดาห์ นะครับเขามาอยู่2 สัปดาห์ ก็เลยว่าลูกศิษย์แต่ละคนนี่ไปไกลแล้วนะยายแอนเนาะไปไกลทุกคนแล้วลูกศิษย์แต่ละคน
ใช่ใช่ไปไกลมากไปไกลมากเลยอะ
เนาะคือคนชีวิตคนไทยเปลี่ยนไปนะถ้าได้ภาษาอังกฤษเพราะว่าโอกาสมันเยอะนะคุณยายแอดว่าไหม
ใช่ใช่ค่ะ
การที่คนพูดได้แล้วโดยเฉพาะเขามาประเทศเราครั้งหนึ่งเนี่ยเขาผูกพันเลยนะเขาผูกพันเขาอยากมาอยู่มาอะไรเลยนะเขาอยากมาแต่เขาบอกว่าพอมาอยู่แล้วเขาก็ไม่มีอาชีพเขาว่าเขาไม่มีอาชีพทำเขาก็เลยจะต้องให้แฟนเนี่ยลาออกต้องไปอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ที่นั่นสัก6 เดือนก็กลับมาอยู่ทางนี้6 เดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออยู่ไปอย่างเงี้ยอยู่ไปก็ไม่เป็นไร เขาก็จะทำงานเพราะทางนั้นมันก็เงินเดือนสูงไงพอเขาอยู่อังกฤษเงินเดือนเขาก็เป็นหลายแสนไงเพราะว่าทำงานแบบเงินเดือนก็เยอะพอเราไปอยู่เราก็เป็นพลเมืองเขาเราก็ได้ค่าเราก็ได้อะไรเขาเรียกว่า ก็เป็นเราเป็นพลเมืองเขาเราก็จะได้สิทธิทุกอย่างเลยนะเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ได้สิทธิที่แบบ เป็นพลเมืองชั้นดีของเขาแบบเป็นคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะคือเขาให้คุณภาพชีวิตดีมากอ่ะพูดง่ายๆอ่ะบ้านเราค่าแรงขั้นต่ำ300มันซื้อหมูไม่ได้นะครับ300น้ำมันรถกับหมูมันหมดแล้วนะครับ แต่คนออสเตรเลียค่าแรงขั้นต่ำเขาวันเดียวเขาได้หลายขวดแล้วเงินเหลือเหลือด้วย ซื้อหมูได้หลายกิโลครับ ดูซิว่ามันต่างไปเอาแค่นี้เอาแค่ว่าทำงานวันหนึ่งซื้ออะไรได้นั่นแหละคือคุณภาพชีวิตของคน แค่นี้ คุณภาพชีวิตของคนไทยเราลำบากอยู่นะถ้าพูดถึงว่าทำงานทั้งวันซัว300 400อ่ะซื้อหมูกับน้ำมันไม่พอนะเติมรถอ่ะเติมน้ำมันรถอ่ะ ไปเที่ยวไกลนิดหนึ่งไม่พอนะครับ แล้วทำยังไงลูกท้องลูกปากลูกปากทุกคน <laughs> พ่อแม่ทำยังไงวันหนึ่งคิดดูนะครับเนี่ยมันต้องคนเราก็ต้องหาเอาตัวรอดหาวิธีการก็คือนี่แหละเอาภาษาอังกฤษนี่แหละเอาภาษาเพื่อสร้างโอกาสให้เราสิเราก็มีสิทธิ์เนี่ยเราไม่ได้ไปทำผิดกฎหมายอะไรเนี่ยแล้วก็ทำที่สิ่งถูกต้องของมนุษย์ทั่วไปอ่ะที่เขาเป็นอยู่กันใช่ไหมคุณดอกไม้ว่าไหมครูโทนี่พูดถูกไหม อืม
ใช่ค่ะพูดถูกค่ะ
เราจะอยู่ยังไงค่าแรงเท่านี้เราจะไปอยู่ได้อะไรมันอยู่ไม่ได้ มันจะไปอะไรเจ็บไข้ได้ป่วยมาช็อตเลยไปไม่ได้เลยอ่ะเอาจะไปแบบไหนอ่ะมองดูดีๆนะถ้ามันไม่เก่งอย่างครูโทนี่เนี่ยที่ต้องผลักตัวเองมาเป็นครูต้องให้มันเก่งเนี่ยก็เพราะแบบนี้ด้วยนะส่วนหนึ่งเพราะอันนี้ด้วยนะทำให้การอยู่วิถีชีวิตเรามันไม่พออ่ะครับ มันไม่พอมันต้องทำตัวมันต้องทำให้เกิดประโยชน์หาจุดแข็งของตัวเองแต่คนที่จะมาทำแบบครูโทนี่เพราะว่าในมุมของครูโทนี่เนี่ยมันจะมีกี่คนล่ะที่จะมาทำแล้วอีกกี่คนที่เหลือที่เขาลำบากเขาจะทำยังไงอะครับเขาก็ต้องเรียนอย่างที่เราเรียนนี่แหละเขาก็อยากก้าวได้เหมือนกันเราจะทำยังไงอะ อย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือคนที่จะตั้งใจแบบยายแอดมันจะมีกี่คนคนวัยนี้ คุณยายแอดก็ต้องภูมิใจในตัวเองนะคนวัยนี้ปกติเขานอนแล้วเนี่ยเขานอนสบายเพราะว่ามันไปมันเรียนไม่ได้มันยากมันไม่ไหว นะ70 ปียังเรียนเลยนะคุณยายแอด70 ปีอยู่กับผมเกือบอย่างนี้หลายคนอยู่นะ70 ปี60 กว่าเนี่ย67 68เยอะอยู่นะคุณยายแอดเยอะเลย เยอะ อันนี้เขารักภาษาจริงๆนะครับเนี่ย แม้แต่คนอยู่ต่างประเทศแท้ๆนี่ลูกศิษย์ผมคุณฝนเนี่ย ที่น้ำท่วมอยู่ที่สลับที่อะไรอ่ะน้ำท่วมบ้านเขาอยู่ที่อยุธยา ตอนนี้เขาจะไปอังกฤษเดือนหน้าเขาจะขอบคุณผมมากเลยเขาบอกว่าแต่ก่อนนุกพูดไปเรื่อยไปอยู่กับแฟนมาแล้วนั่นน่ะไปอยู่อังกฤษมาแล้วนะแต่ว่ามันสอบไม่ได้มันยังไม่ได้สอบเขาให้กลับมา3 เดือนกลับมาเจอโควิดไปไม่ได้เนี่ยจะไปอีกเดือนกุมภาเนี่ยจะไปกุมภาไปสอบเป็นพลเมืองเขาเนี่ยกันนะแกก็มาเรียนภาษาอังกฤษฝรั่งก็มาตลอดเลยผมก็เห็นภาพฝรั่งอังกฤษเหมือนกันมาตลอดแล้วแกจะกลับไปสอบว่าเป็นพลเมืองเขา แกถ้าสอบรอบนี้A1ได้แกจะอยู่ได้ประมาณ2 ปีกว่า สอบอีกก็จะอยู่ได้ประมาณเป็น10 ปีสอบอีกก็จะได้อยู่ยาวเลย มันจะมีการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษนะครับมันเป็นอย่างนี้เนี่ยคุณโทนี่เล่าให้ฟัง มันจะมีระดับภาษาอังกฤษ
ค่ะ
เราเรียนไปต่อไปคุณดอกไม้เผื่อไปอยู่ทางนู้นต้องได้สอบเนี่ยคุณดอกไม้ต้องสอบวัดระดับ เพื่อที่จะเป็นพลเมืองเขา นะครับ เป็นพลเมืองเขา เราจะได้สิทธิ์ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษมันโอ้โหมันมีคุณค่ามากเลยครับ ผมเพิ่งรู้ว่าภาษาอังกฤษมีคุณค่าจริงๆ มหาศาลจริงๆเลยแหละใช่ไหมใช่ไหมคุณดอกไม้คุณยายแอดว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราจะอยู่เฉยๆแบบไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ไขว่คว้าโอ้ภูมิใจตัวเองเลย อย่างพวกเราเนี่ยน้อยคนที่จะมามีความสุขกับภาษาอังกฤษผมบอกเลย มีคนไทยอีกหลายคนอยากเรียนแบบพวกคุณ แต่เขาไม่มีช่องเข้า เขาไม่รู้ว่าจะไปไหนเขาไม่รู้จักครูโทนี่เขาไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงเขาไปไม่ได้อะ ซึ่งว่าอย่างคุณดอกไม้ไม่มาเจอผมหรือคุณแอดยายแอดไม่มาเจอผมเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ภาษาอังกฤษไปจะไปมุมไหนก็ยังไม่รู้อะใช่ไหม เป็นไหมมันจะไปมุมไหนรู้ไหมมันจะไปมุมไหน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมองมองอยู่มองหา
ไม่ได้
เออ
อยู่หลายเพจ ก็ส่งข้อความไปเขาก็ตอบกลับมาว่าสนใจไหมนู่นนั่นนี่ก็ยังก่อน
อืม
จนมาเจอของครูนี่แหละค่ะที่สอนของพี่ยุพินอ่ะ
อืม
ดูแล้วมันก็แบบเออ ในเมื่อพี่เขาก็ยังไม่ได้เขาก็ยังเรียนได้เขาไม่เคยรู้มาก่อน
อืมเห็นไหมเนี่ยเขาคิดเป็นเลยเห็นไหม อืม อืมอืมอืม
ใช่ ก็เลย ตัดสินใจเลย
อืมขนาดพลาดมาแล้วนะขนาดผิดหวังมาพอสมควรนะผิดหวังมาแบบหนักเลยอ่ะเออ
ตัดสินใจ เรียน
เออคนเราอ่ะอยากพัฒนาตัวเองนี่แหละคนเราไม่ยอมไงถ้าใครยอมแพ้น่ะหมายถึงว่าเสียโอกาสเลยไงเออมันต้องสู้นะเผื่อมันเป็นโอกาสมาเราจะเอาอดีตมาแบบว่าเออมันเป็นแบบนั้นมันก็ไม่ได้แล้ว มันต้องสู้อ่ะมันต้องสู้หาทางรอดจนได้อ่ะคนเราไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองตายนะครับมันต้องสู้จนได้อ่ะนี่แหละคือหัวใจนักสู้นี่แหละครูชื่นชมเลยแหละชื่นชมนะครับเนี่ยชื่นชมเลยเห็นพลังของ energy ที่คุณสู้อ่ะ รู้เลยบางคนมันเขาหนีแล้วนะไม่สนใจแล้วนะไปทั่วแล้วด้วยมันไม่ได้สนใจกับภาษาอังกฤษแล้วนะเพราะว่ามันเออเรียนไปมันก็ไม่ได้เข้าอะไรก็ดู YouTube นั่นแหละแต่ YouTube มันก็ได้ระดับหนึ่งนะมันก็ได้แค่ระดับหนึ่งมันไม่ได้องค์รวมแบบนี้มันไม่ได้องค์รวม
ก็ได้บ้างค่ะแต่ว่าไม่
มันไม่ได้องค์รวม
ใช่ค่ะไม่เยอะ
อืม พอดูวิดีโอหนึ่งเราจนถึงวิดีโอตอนนี้มันต่อเนื่องนะ
ได้แค่ บางคำคำทั่วไป
อืม
ค่ะ
ถือว่าต่อเนื่องไหมสนุกขึ้นเรื่อยๆไหมแต่ละวิดีโอเรามันไหลตลอดแบบมันเหมือนขึ้นบันไดไหม
สนุก ค่ะ
อืม
มันไม่มีเครียดอะค่ะ เหมือนว่าบางชั่วโมงเรียนยากแต่ก็ไม่ได้ว่าเครียด
แล้วก็มาทวนเอา มันยากมันก็ทวนได้เนาะ
จะมีแค่ไม่กี่ชั่วโมงใช่ค่ะมีแค่ชั่วโมงหนึ่งหรือ2 ชั่วโมงที่เครียดแต่ว่า ไม่ มันไม่ได้ทุกข์อ่ะ มันก็ยังสนุกที่จะเรียนอ่ะ
จะสู้กับมันอยู่ ยังคิดว่าจะหันหน้าสู้มันอยู่อะติเออ
ใช่ ใช่
สุดยอด
มันว่าเรียนยากแต่เรียนยากแต่ไม่ มันก็สนุกค่ะมันแบบ มันไม่เครียดมันไม่มีความเครียดเลย ยิ่ง
นี่แหละสุดยอดเลย
ชั่วโมงหลังๆมาเนี่ยถือว่ามันสนุก
แฟนยิ่งเขาเห็นไหมเขาเห็นเลยว่าคุณดอกไม้เปลี่ยนไปไม่ได้เอาความเครียดไปใส่เขาแล้วคุณดอกไม้ก็ ให้เขาเห็นบรรยากาศการเรียนมันจอแจเห็นไหมเขาเห็นความจอแจคือความสนุกนั่นจอแจกันถามกันดีๆเลยซักไซกันโอ้โหสุดยอดเลยแต่ละคนนะครับพวกแต่ละคนเขาคุยกับฝรั่งทั้งนั้นนั่นน่ะทุกคนเขาคุยกับฝรั่งทั้งนั้นเหมือนกัน
ค่ะ ใช่
เขาก็คุย
อืม ค่ะ
คนบางคนก็อยู่ยุโรปด้วยนะเนี่ยทำงานอยู่ยุโรปนะมาเรียนกับครูโทนี่เข้าตลอดแล้วอยู่ยุโรปเนี่ย ทำงานอยู่ประเทศอะไรใกล้ๆเซอร์เบีย อยู่ยุโรปเขาก็ยังเข้าตลอดเลยคุณนีน่าเนี่ยก็เข้าตลอดเลย ครับอยู่กรุงเทพอยู่เขาก็คุยกับแฟนฝรั่งเขาแหละเขาก็คุยอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราอย่าปล่อยนะทั้งสองท่านนี่แหละทั้งคุณยายแอดและคุณดอกไม้นี่แหละอย่าปล่อยให้มันลอยนวลภาษาอังกฤษ เก็บมันให้อยู่หมัดนะครับถึงแม้เราจะดู TikTok ดูแล้วก็ดูได้นั่นแหละก็คือเติมความรู้เหมือนกันดูผสมไปไม่เป็นไรดูได้นะครับ ดูได้เลยภาษาอังกฤษการเรียนรู้อะไรที่มัน
แต่มาเรียนกับครูไม่เคยได้เข้า TikTok เลย
เราก็อย่าพึ่งเอาตรงนี้ให้มันแน่นก่อนก็ได้เราค่อยเข้าเอาตรงนี้มันแน่นก่อน
YouTube ก็ไม่เข้า TikTok ก็ไม่เข้า ใช่ค่ะ
เอาให้มันแน่นจริงๆเอาจนมันออกจากหัวเลย
ดูแต่คลิปวิดีโออันนี้
จนรู้ว่าใส่ชูรสน้ำปลาคาวปลาร้าคาวคาวเอาพูดให้มันได้ คาว
ค่ะ
มันไม่คาวไม่อร่อยนะปลาร้ามันต้องคาวนิดหนึ่งนะใช่ไหมสูตรที่คนที่พูดเนี่ยมันจริงไหมเนี่ยที่เขาแปลให้เมื่อกี้จริงไหมคุณจะแอดว่าจริงไหมปลาร้ามันต้องเป็นอย่างนี้ส้มตำต้องเป็นอย่างนี้ไหม
ใช่ จริง
ใช่ค่ะใช่
งานมันต้องเป็นอย่างนี้นะส้มตำมันต้องเป็นอย่างนี้
I'm off track. I kinda like the way you call me, baby. What am I supposed to do? Honey, if I wanna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did I get?